ครับผม
ซีซีเอาไอ้น้ำยา
โพล่า
โพล่า
โพ
หนึ่ง
หนึ่ง
ล่าหนึ่งนี่ใส่เข้าไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ปิดฝา
อืม
ปิดฝาค่ะ
ปิดฝานะฮะ มันเป็นอันตรายไหมฮะไอ้น้ำยานี่ฮะโดนผิวหนังเป็นไรไหมครับ
ก็ ระวังนิดนึง
ก็ระวังค่ะ
ระวังนิดหนึ่งนะครับ
ระวังนิดนึง
ค่ะ
อืม
ก็จะ
หลังจากนั้นใส่
เนี้ยค่ะ
หลังจากนั้น
ครบทั้งสามอย่างแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะ
อย่างฮะอย่างฮะอันนี้สองอย่างอันนี้
ยังเหรอคะ
สองอย่างรวมกันก่อนนะคะ
หนึ่งอย่าง
อ๋อสอง
น้ำมันกับโพล่าหนึ่งนะครับอันนี้คือน้ำมัน
อ่าโพล่าหนึ่ง
ค่ะ
กับโพล่า
เขย่าเหรอ
แล้วก็
หนึ่ง
คะ
เขย่าค่ะ
เขย่าเขย่าเขย่าอ่
ทำการเขย่า
เขย่าสักสามสิบวินาทีนะคะ
า สามสิบวินะคะ
ค่ะ
ครับยังไม่ถึงเลยครับ
<laughs>
น่าจะ
ประมาณ
ประมาณค่ะประมาณ
อ่าประมาณนะคะไม่
เอ่อ
ค่ะ
เกินสามสิบวิอ่า
เขย่าเสร็จ
เขย่าเสร็จแล้วเอาโพล่าสามลงนะคะ
เขย่าเสร็จ
เอาโพล่าสามลงนะฮะ
โพล่าสาม
ค่ะ
โพล่าสามนี่เหมือนขวดเล็ก
ก็ใช้หลอดฉีดยาขนาดหนึ่งซีซีเหมือนกันนะคะ
หนึ่งซีซีนะฮะ
ๆค่ะ
ค่ะ
อืม
เอาโพล่าสามดู
ขนาดหนึ่งซีซีแต่ว่าไม่ได้เอาเต็มหลอดนะคะ
ใช้ศูนย์จุดสอง
ไม่ได้เต็มหลอดประมาณศูนย์จุดสอง
ค่ะใช้ศูนย์จุดสองค่ะ
ตัวนี้ต้องต้องแม่นนิดนึง
ศูนย์จุดสอง
ต้อง
ครับ
ต้องต้อง
ต้อง
อ๋อเหรอคะ
ต้องแม่นยำมาก
ค่ะ
ถ้ามากเกินไปน้อยเกินไปเป็นไง
อ๋อ
ก็จะก็จะมีผล
ฮะ มีผลต่อค่าที่ทดสอบออก
อ๋อมันมีผล
ต่อต่อสี
มานะครับ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เรา
อ๋อ
จริงๆตรงนี้จะมีข้อระวังนิดนึงเพราะว่า
อ่าเห็นผิดพลาด
หลอดฉีดยานะคะมันจะ
ครับ
ค่ะ
มีอากาศอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ต้อง
ใช่ฮะมีอากาศ
อ๋อ
ไม่มีฟองอากาศด้วย
ปกติเนี่ยเราจะจะบอก
ต้องดันดันให้ฟองอากาศหมดให้อากาศหมดออกจากหลอดทั้งหมดก่อน
อ่า
ปกติแล้วถ้ามีเข็มฉีดยาเมื่อกี้
ฮะ
มันจะไม่มีอากาศอยู่ตรงนี้มากมีนิดเดียวแต่กรณีนี้ไม่มีเข็มฉีดยามันจะขึ้นมามันจะมี
ครับ ครับ มีอากาศนิดหนึ่งนะฮะเห็นฟองอากาศนะ
มีอากาศนิดนึง
อืม
ฮะ
แต่คราวนี้เราจะไม่ได้อ่านที่ขีดบอกข้างข้างบนนะคะสีดำเราจะดูอันนี้ค่ะ
ฮะ
ระดับสารละลาย
เออที่มัน
จริงๆ
จะศูนย์
จากตัวน้ำยา
มีอากาศ
จุดสองตัวน้ำยาจริงๆเลย
เลย
ดูตัวน้ำยามันอย่าไปดูตัวดำๆนะฮะ
อ่า
ค่ะ
ดูตัวน้ำยานะฮะเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
เพราะมันมีอากาศอยู่นะนะออก
อืม
ค่ะ
ทีวีอาจจะไม่ชัดเจนนะเนี่ยเห็นฟองอากาศนะครับเอาโอเคครับใส่ลงเลยฮะ
ค่ะ อ่า อ่าใส่
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาหมดก่อนฮะไม่ทราบผลฮะ
เลยค่ะ อ่า
ปืด
เปลี่ยนสีแล้วค่ะ
ยังยังค่ะคือเราเราจะดูไม่ได้เวลาเอาลงไปมันจะเกิดสีชมพู
อ่ะยัง <laughs> อ่า
เราต้องเขย่าก่อนนะคะ
อ๋อเหรอคะอ๋อออกมาสีสวย
ค่ะ ค่ะ
ปื
เขย่าอีก
เนี่ยค่ะ
ด
สามสิบวิผ่าน
เขย่า
ค่ะประมาณ
ไป
ครับ
สามสิบวินาทีค่ะ
ครับผม
อ๋อ
เนี่ยค่ะเป็นสีชมพูอันนี้คือเป็น
เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วจากสีเดิมสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นสีชมพู
ค่ะ
อ๋อฮะ
แปลว่า
ใช้ได้
ใช้ได้ค่ะ
ใช่
ไม่เกิน
คือน้ำมันยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย
อ๋อ
อันนี้คือใช้ได้ถ้าเปลี่ยนสี
ไม่เกิน
ค่ะ
ใช้ได้
ถ้าเปลี่ยนสีใช้ได้
ใช่
อ่า
เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูนะคะต้องเปลี่ยน
แต่ อ๋อ
ต้องเป็น
สีเป็น
ต้องเป็นสีชมพู
สีชมพูด้วย
ค่ะ
ด้วยอ้าว
เหมือนที่เราพยายามสื่อในกล่อง
ครับ
กล่องจะใช้สี
อืม
จองจะใช้สีชมพู
ครับเป็นสื่อความหมาย
นี่แสดงว่าใช้ได้คือไม่เกิน้มีค่าโพล่าไม่เกินค่ามาตรฐาน
ใช้ได
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ค่ะคุณเสนีคะฉะนั้น
ฮะ
ครับผม
แล้วสมมติว่าชุดทดสอบของเราเนี่ยออกมาสีชมพูใช่ไหมคะสีชมพูต่างกันอาจจะมีสีชมพูเข้มบ้างอ่อนบ้าง
ครับ ใช่ครับ
เป็นยัง
ไม่เป็นไร
ยังไม่เกินยี่สิบห้า
ไงคะ
ไม่เป็นไรขอให้เป็น
อ๋อก็ไม่เป็น
ตราบใดขอให้มีสีชมพู
ชมพู
ขอให้มีสีชมพูเนาะ
อื
ก็แสดงว่าถ้าชมพูมากๆก็คุณภาพดี
ม
อ๋อดี
ฮะ
ก็มันก็จะลดลงลดลงแต่ว่า
มากอ๋อ
เราจะใช้ตัดสินใจแม่ค้าก็จะ
ครับ
ได้ง่ายถ้ายังยังเป็นสีชมพูอยู่คือทอดหนึ่งครั้งสองครั้งยังมีสีชมพูทั้งหมดใช้ทอดได้อยู่
อ๋อแ
อ่าฮะ
ตัวนี้
สดงว่าสีครับสีชมพูเกิดขึ้นแสดงว่ายังมีความรักต่อผู้บริโภคอยู่
ยังไม่เกินยี่สิบห้า
อื
ยังไม่เกินยี่สิบห้าอ่า
ม ฮะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์นะครับ
คราวนี้เราจะทดสอบน้ำมันที่ทอดซ้ำ
น้ำมันที่ทอดซ้ำ
ค่ะ
นะคะ
ถูกไหมฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเอ่อเราเคยได้ไปตรวจสอบทางอย่างตะลงตลาดอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ เคยเคยได้ไปตรวจสอบ
เราเคยร่วมกับเทศบาลเมืองวารินชำราบนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะได้ได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่าย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะคะให้เขา
อืม
ค่ะ
ไปดูแลตลาดเองแล้วก็เข้า
เป็นยังไงฮะ
อ๋อ
ทดสอบเองโดยเอาใช้ชุดทดสอบ
เจอเจอไหมฮะ
น้ำมัน ก็เขาจะดูแลเขาเองแล้วเฝ้าระวังเขาเองเขาจะมีแผนการทำงานว่าเขาจะตรวจกี่ครั้งในในปีหนึ่งเขาตรวจกี่ครั้ง
ครับ ครับ
คือเฝ้าระวังอะค่ะ
อืม
น้ำมันน้ำมันที่เอามาจะเป็นน้ำมันร้อนน้ำมันเย็นได้หมด
ค่ะ
เย็น
ต้องเย็นเท่านั้นเหรอฮะ
ร้อนก็ได้
เวลาเก็บนะเก็บเก็บ
น้ำมันทอดซ้ำเนี่ย
มันจะเก็บง่ายไงครับ
เก็บง่ายค่ะคือ
เย็นเก็บง่าย
ครับผม
ค่ะ
ก็คือสมมติทอดซ้ำทอดซ้ำทอดซ้ำรอให้มันเย็นก่อน
ก็ใช่
ค่ะ
อืม
จะเก็บบ้านกลับบ้านแล้วก็ตักใช่
แล้วก็เก็บเก็บใส่ขวดอย่างนี้หรือเก็บใส่อะไรได้บ้างฮะ
เก็บใส่ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ
เก็บใส่ถุงก็ได้
ถุงพลาสติกก็ได้
ค่ะ
ใช่
อืม
เอ่อก็เก็บปริมาณ
ที่เราใช้นี่คือหนึ่งซีซี
ก็
หนึ่งซีซีก็
แต่ก็ให้มันเกิน
ค่ะ
ไม่มาก
เอาไว้
ค่ะก็
ฮะ
สำหรับตัวอย่าง
เผื่อนิดนึงค่ะ
ครับแล้วเข็มพวกนี้ใช้แล้วใช้อีกได้ไหมฮะ
ค่ะ
เข็มพวกนี้ถ้าในกล่องนี้มันมีมันมีชุดที่ที่ใช้ไซลิงหรือว่าหลอดฉีดยาเนี่ยมันมีอันเดียวแต่ถ้าจะใช้ใหม่อันนี้หนูใช้แล้วใช่ไหมคะเมื่อ
ค่ะ
ฮะแต่
กี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็
หนูก็
เช็ด
ไล่ไล่อันเก่าออกก่อนนะ
อ่า
อ่าแต่ว่าอันเก่านั่นก็คืออันที่อันที่อันที่เป็นเป็นยังไม่ทอดนะฮะ
คะ แล้วก็ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ยังพอพอใช้ได้ดีครับผม
คราวนี้เราก็เช็ดอย่างเงี้ยค่ะเช็ดแล้วก็
อือฮะ
หนึ่ง
ถ้าจะใช้อีกเราก็ใช้อันเดิมเนี่ยค่ะ
แล้วตัวนี้กลั้ว
อ่า
แล้วตัวนี้กลั้ว
แล้วก็ เอาเอาล้างอะค่ะเอาตัวเอาตัวของมันล้างเลยอะค่ะ
ครับ ตัวมันล้าง
อืมอ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเอาทิ้งเลยค่ะอันแรก
อ๋อเอาล้างนะล้างทิ้งเลย
ถ้า
อ๋อ
นะฮะ
ค่ะทิ้งเลย
ถ้ายังไม่มั่นใจครั้งหนึ่งก็
ล้างทิ้งล้างทิ้ง
ถ้าถ้า
ถ้า
ล้างอีก
ถ้าไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจก็ล้างอีก
อ่า
ก็ล้างอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ล้างอีกนะฮะ
เนี่ย
ค่ะ
มั่นใจนะฮะ
เนี่ยค่ะโอเคแสดงว่ามั่นใจแล้วก็
อ๋อครับครับ
ดูดขึ้นมาหนึ่งซีซีนะ
ดูดขึ้นมาครับอันนี้คือน้ำมันที่ทอดซ้ำ
ค่ะ
หลายครั้งไหมครับ
อ่าอันนี้เราจะบอกไม่ได้ว่ากี่ครั้งแต่รู้ว่าแต่ผ่านการใช้งานมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะรู้จะดูว่ามันมีสารโพล่าเกินหรือไม่นะคะ
เอา ฮะฮะ ครับ
เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ปื๊ดใส่ลงไปแล้วฮะน้ำมันทอดซ้ำนะครับ
ค่ะใส่ไปแล้วนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวเวลาหมดก่อนต้องเร่งแล้วครับใส่โพล่าหนึ่งลงไป
ค่ะ
อืม
ผู้ชมก็ตื่นเต้นแล้วครับโอ้ย
นั่นน่ะสิคะอ่า
มันเป็นสีไหนเนาะ
อ่า
เนี่ยจะมีฟองอากาศนิดนึง
ดู
เนี่ยค่ะถ้ามีเข็มฉีดยาค่ะ
ฮะ มีเข็มฉีดยาก็ดูตามนั้นได้เลยนะครับฉีดโพล่าหนึ่งเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดโพล่าหนึ่งลงไปในน้ำมันที่ทอดซ้ำ
เขย่าปิดฝาเขย่า
จากนั้นก็ทำการเขย่านะครับ
อ่าเราสามารถใช้ได้กับน้ำมันทุกชนิดไหมคะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้น้ำมันปาล์มบ้างบางคนน้ำมันถั่วเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับถ้าน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยชุดนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อ่าฮะแต่จะมีปัญหากับ
ครับเรา น้ำมันมะพร้าว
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 ครับผม
แล้วส่วนใหญ่ใช้ทอดนี่น้ำมันอะไร
เอ๊ะส่วนใหญ่เขาเอาไปใช้ทอดกับอะไรอะคะน้ำมันมะพร้าว
ก็อยู่ทางภาคใต้
อยู่ทางภาคใต้
ของเราไม่ค่อย
ที่
แสดงว่าของเราไม่
มีใช่ไหมฮะ
ของเราทางเราไม่ค่อยมี
ค่อยมี
ของเราก็น้ำมันถั่วเหลืองได้
อ๋อ
ทางภาคใต้
น้ำมันปาล์มได้
เขาก็ใช้ทำอาหารเหมือนเรานี่แหละคะ
น้ำมันดอกทานตะวันได้
อ่าได้ครับ
น้ำมันรำ
ยกเว้นน้ำมันมะพร้าว
ครับ
อ๋อ
ที่ไม่ที่ที่จะไม่ค่อย
ที่ที่ยังไม่ไม่ไม่
ที่จะเพี้ยนเพี้ยนไป
ใช่ที่เพี้ยนเพี้ยนไป
อ๋อที่ยังไม่
คือมันจะไม่มีความแม่นยำเท่าไหร่ค่ะ
ครับผมใส่โพล่าหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ
เมื่อกี้เขย่าแล้วนะคะ
เขย่าแล้วใส่โพล่าสองลงไป
อันนี้ใส่โพล่าสามนะคะ
โพล่าสามลงไป
ค่ะอันนี้เกิดสีชมพูไหมคะ
สามค่ะ
ชมพู
มีค่ะมีค่ะชมพู
ยังบอกไม่ได้ค่ะ
ต้องเขย่าก่อนแล้วฮะ
ต้องเขย่าก่อนค่ะ
อ๋อ เขย่าอ่า
ค่ะ
ปึ๊บนะครับ
อ่า
นี่คือการเขย่านะครับคุณผู้ชมทุกท่านเขย่าเป็น
เห็นไหมครับ
อ๋อ
เกิดไหมคะ
คุณสุชัย
อ้าว
เห็นไหมครับ
เนี่ยค่ะเปลี่ยนสีไปแล้วค่ะ
หายไปแล้ว
อ๋อ
ชมพูหายไปแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สองอันให้ดูเลยก็ได้
เห็นไหมฮะ
สีเหมือนโคลนเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะครับ ผู้ชมครับ
ความแตกต่างค่ะ
อันนี้ คือที่ใช้ที่ทอดซ้ำเราเอามาทดสอบเมื่อสักครู่นะครับ กลายเป็นสี
ไม่มีสีสีขุ่นๆ
สีขุ่น
สี
ค่ะ
สีขุ่นไปแล้ว
ขุ่นๆอ่าฮะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำมันที่ยังไม่ทอด
คุณภาพดีด้วยค่ะสีชมพู
นะฮะเป็นสีชมพูครับคือยังมีความรักต่อผู้บริโภคอยู่นะครับเลยมีสีชมพู
อืม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เริ่มเกลียดผู้บริโภคแล้วครับ โพล่ามันมาแล้วครับโพล่าครับมาแล้วแล้วก็
เออ
พาพามันก็คู่
ตามมาด้วย
ตามมาเด็ก
ควงแขนกันมาด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งมันจะทำให้เราเกิดความดันโลหิตสูงและเป็นสารก่อมะเร็ง
มะเร็ง ครับ
นะฮะอาจจะนะฮะอาจจะ
เป็นสารก่อมะเร็ง
เป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะครับโอ้โห โอ้โหก็
ใช้เวลานาน
เรียกว่าใช้เวลาแป๊บเดียวฮะ
แป๊บเดียว
ค่ะ
แป๊บเดียวแล้วก็คิดว่าน่าจะทำกันได้หมดนะ
จริงๆไม่ นาทีสองนาทีเองนะคะพูดถึง
ก็ไม่ยุ่งยากมากนะฮะก็มีสารแค่
ครับ
รวดเร็ว
สองตัว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าก็รู้เรื่องเลยนะ
อืม
อ๋
ครับครับ
ค่ะ
อ
แต่ถ้าคนไหนไม่มั่นใจกรณีที่ทดสอบแล้วค่ะมันจะมีในในเอกสารนะคะว่า
ก็เปิด ในคู่มือ
ครับ
ถ้าเป็น
โรงเรียน
ไม่มั่นใจในสีหรือเปล่าคะ
สีชมพู ค่ะไม่มั่นใจในสีถ้าเป็นสีชมพูเข้มเนี่ยคือแสดงว่า
อ๋อ
ดีมาก
ดีมาก
ดีมากค่ะ
ค่ะ
ข้อต่อไปเลย
ค่ะก็คือเขาก็จะบอกว่าน้อยกว่ายี่สิบคือปกติเนี่ยกฎหมาย กำหนดไว้มาตรฐานกำหนดไว้ว่า
มาตรฐาน
ยี่สิบห้า
ไม่เกินยี่สิบห้าถ้าสีชมพูเข้มเลยเนี่ยจะน้อยกว่ายี่สิบแต่ถ้าจางๆอย่างเงี้ยค่ะจางๆจางลงจางๆอันนี้
อืม ครับ
มีเลือดนิดนึง
มีนิดนึงใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะจางๆเนี่ยก็คือ ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าค่ะคือไม่
ครับ
ไม่ควรใช้แล้ว
ควรใช้แล้ว
ไม่ควรใช้แล้ว
ค่ะ
อืม
แต่
ถ้าเจออย่างนี้ไม่ควรใช้แล้วเพราะเริ่ม
ค่ะ
ควรใช้
มีสารก่อมะเร็งแล้วมี
ค่ะ
ค่ะ
คือ
สารทำให้ความดันเลือดสูงแล้ว
คือ ขนาดน้ำมันเรายังไม่ทอดยังเป็นขนาดนี้ใช่ไหมในระหว่างที่ทอดแสดงว่าอาหารที่เอามาใช้ตอนที่มัน
ค่ะ
เนี่ย
ยิ่งเยอะกว่านี้อีก
ก็แสดงว่ามันจะเกิดขึ้นในระหว่างทอดด้วย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
มันไม่ควรใช้ไม่ใช้
อ๋อ
ครับ
เลย
ค่ะ
ครับครับ
ก็คงจะโดนทั้งความร้อนด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าอาหารที่นำไปทอดด้วยอ่าทั้งพ่อค้าแม่ขายหรือว่าประชาชนนะคะไปซื้อได้นะคะสำหรับชุดทดสอบ
ค่ะ
ชุดทดสอบนี้ยังไงฮะจำหน่ายไหมฮะ
นี้ใช่ไหมมีจำหน่ายด้วย ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์
จำหน่ายค่ะที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุบลของเราค่ะ
ค่ะอยู่ที่ตั้งอยู่ที่
ค่ะ แปดสิบสองหมู่สิบเอ็ด
แถวศูนย์ลาว
ทุลาว
ค่ะ
แถวศูนย์ลาว
ตรงข้ามโรคศูนย์มะเร็ง
ถนนคลัง
ตรง
นะคะ
อาวุธ
ข้ามศูนย์มะเร็งง่ายๆตรงข้ามศูนย์
ค่ะ
อ่า
มะเร็งแบบนี้ฮะจะขายชุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะขายชุดอย่างนี้เลยค่ะก็จะมีอุปกรณ์อะไรพร้อมเลยค่ะตรงนี้
อย่างที่ถามนะฮะ
ค่ะ
ชุดหนึ่งกี่พันฮะ
ไม่ถึงพัน
ห้าร้อยสามสิบบาทค่ะ
ห้าร้อยสามสิบทดสอบได้ยี่สิบครั้งใช่
ค่ะ ยี่สิบ
ยี่สิบ
ไหมคะ
ครั้งคือยี่สิบตัวอย่างอย่างเงี้ยคือหนึ่งตัวอย่างใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อ
อันนี้ก็หนึ่งตัวอย่างก็คือ
ใช้ได้ยี่สิบครั้ง
ค่ะยี่สิบ
ค่ะ
ห้าร้อย
ตัวอย่าง ห้าร้อยสามสิบค่ะ
ห้าร้อยสามสิบไม่เอากำไรเลยเหรอฮะ
ไม่
ก็
ก็เราทำเพื่อให้
เราเพื่อให้ประชาชนปลอดภัย
ทำเพื่อให้ประชาชนนี่คือต้นทุนจริงๆเลย
เอ่อ
ใช่ครับ
ห้าร้อยสามสิบบาทยี่สิบครั้งก็เท่ากับครั้งละเท่าไหร่เองครับ
ค่ะ ครั้งละครั้งละยี่สิบบาทค่ะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนนี้ถ้าจะต้องเข้าห้องทดสอบห้องแลบนี่เราใช้ทุนเท่าไหร่ฮะเป็นหมื่น
หมื่น
ไม่เป็นหมื่น
เป็นหมื่นค่ะ
ต่อต่อต่อหนึ่งตัวอย่าง
โอ้โห
ต่อหนึ่งด้วย
ค่ะ
นะครับที่เราจะอย่างเนี้ย
โอ้โหนี่เรายี่สิบหารก็เท่าไหร่ฮะ
เป็นหมื่น
กี่เท่าสองร้อย
โอ้
เท่ากับเท่ากับครั้งละยี่สิบบาทเอง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ประมาณนี้ไม่เกินยี่สิบ
ยี่สิบบาทนะ
ครั้งละประมาณยี่สิบบาทเองฮะทดสอบสุขภาพร่างกายของเราครับ
สำหรับกัน
ค่ะ
อือฮึ
อืม
แต่ว่า ถ้าเป็นชาวบ้านเองเนี่ย
ครับ
อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันถ้าห้าร้อยนี่เขาก็อาจจะไม่มีศักยภาพในการดูแลตัวเอง
ใช่ใช่ รวมตัวกันนะไหมฮะรวมตัวกัน
ค่ะแต่ที่จะแนะนำเนี่ยก็คือแนะนำพ่อค้าแม่ค้า
อ๋อส่วนใหญ่ใหญ่
อื
ที่ต้องรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชนผู้บริโภคตรงนั้น
ม ครับผม ครับผม
เขา ซื้อไปหรือว่าจะทำงานร่วมกับ ชุมชน
ครับ
แล้วก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ดูแล
น่าสนใจฮะ
สุขภาพชุมชนตรงนั้นจะจะเกิดประโยชน์มากกว่า
ทางท่านสาธารณสุขจังหวัดเองทางกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ ฮะ
แล้วก็ องค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็มารับรู้ปัญหาเขาก็จะเป็นผู้ดูแลในตลาดเทศบาลต่างๆนะครับเป็น
อ่า ใช่ใช่โอ้โหห้าร้อยกว่าสบาย
ค่ะ
ผู้เป็นผู้ดูแล
ทำถนนต้องหลายล้าน
อ่า
ค่ะ
ใช้ใช้ใช้วิธีการเป็นความเป็นความสมัครใจ
สมัครใจนะฮะ
ทำดี
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่บังคับจับกุมถ้าบังคับจับกุมมันจะยาก
ใช่ครับใช่ครับบอกเวลาหมดแล้ว
ค่ะ นิดนิดนึงนะคะว่าชุด
<laughs> ครับ
ค่ะ
ทดสอบนี้หมายถึงว่าของศูนย์วิทยาศาสตร์ของอุบลของเราที่คิดค้นได้หรือว่าทางจังหวัดอื่นมีไหมคะหรือยังไง
เราคิดได้แต่ว่าก็จะเป็นของกรมทั้งทั่วประเทศทั้งหมด
กระจายไปทั่วประเทศเลย
อ๋อ
ตอน
ค่ะ
ตอนนี้ก็กระจายอะนะ
นี้ครับ
ค่ะจริงๆ
คะ
ฮะฮะ
แล้วศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ทั่วประเทศเนี่ยมีสิบสี่แห่งก็
ครับ
ครับ
สามารถซื้อได้ทุกที่
แต่นี่เราเป็นต้นคิดเลย
ค่ะอันนี้
แล้วก็ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะ
ค่ะอันนี้
ออกแบบ
เราประดิษฐ์ที่อุบลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห ต้องขอขอบคุณนะครับ นี่จะเป็นประโยชน์มหาศาลต่อสุขภาพร่างกายนะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านเภสัชกรหญิงกนกวรรณ มุจรินทร์ แล้วก็ท่านเสนีพลราชนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ เจ็ด อุบลราชธานีนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านนะคะช่วงท้ายนี้นะคะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะตอบคำถามกันเข้ามานะคะ
อ่า